มาดูครับมาดูครับโปรล็อก
แล้วมันขึ้นแล้วมันขึ้นไปข้างบนยังไงอ่ะ
เป้า แม่งโผล่มาสับหัวแตกเลยอะ
แป๊บนึงมันขึ้นไปข้างบนยังไงอ่ะพี่แอะ
นี่ชัดเลยชัดเลย
ออกไหม
เลยตายอ่ะ ถึงอ่ะจะไม่
พี่ซันไปไหนอ่ะ
พี่ซันมาสร้างห้องใหม่
<laughs>
ตายแล้ว
โปตายนี่คือโง่มากๆอ่ะ มันขึ้นไปข้างบนเมาส์อีกละเมาส์เมาส์
เอ้ยโปตายโปตาย โง่โดนระเบิด
กันมาไปเล่นห้องพี่ซันเดี๋ยวไหม
แม่ง กระโดดยิงแม่งยิงโดนหัวเชื่อเลย เฮียแค่ ตีเฉย
อักดำกับอักทองอันไหนดีกว่ากัน
การไม่เห็นแม่งแบบยิงหัวได้
ฮะพี่ อักดำกับอักทองอันไหนดีกว่ากัน
ชัดเลยกระโดดยิงหัว
อ่ะ มันแล้วแต่คนชอบอ่ะพี่
เอออันดำมันเขาบอกว่ามันมันตายกว่านะ
มันคล่องตัวกว่าง่าย
อ่า
แล้วไอ้เนี่ย พวกทนายอ่ะ เออ
ๆทองทองทอง
ได้เล่นแล้ว
ในทองเลยเหรอพี่ ในความรู้สึกการการชอบทองอ่ะ
ก็บอกไป
เราไปหาบั๊กกันไหมเฟซล็อกเนี่ย
ไม่เอา
จะไปลองดู
เกรียน เกรียนไม่เอา
เล่นห้องสไนกันดีครับ
รอแป๊บรอแป๊บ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  ผมออกเถอะอยากเล่นกับโอ
หรือไปเล่นซองดีวะ
เมื่อกี้มันยิงล็อกได้ไงเหรอวะ โอ้ โอ้ เออ โผล่มายังไม่ทันเลงเลยอะ แม่งยิงแล้วอะ
มาเรามีสี่คนมันเจอกันหน่อยดิล่ะ
เอาเอาล็อกอยู่ไหนวะเนี่ย
ทองโอ้โหไม่ไหวนะ
เฮ้ยห้านาที
โอ้โหล็อกหัวชัดๆเลยอะ
แป๊บหนึ่งรอซองแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อนนะ
โอ้โหชัดเจนเลยครับ
แย่อย่าร้องดิ พูดเล่นนะพูดเล่นพูดเล่น
บุหรี่ก็หมดไอ้เหี้ยชีวิต
เออ สิ
เมียกันไม่ออกหรอก
โยไม่กล้านี่หว่า มาช่วยเป็นนายแบบ
ยอมซะ
นะ
ไม่อยากฟัง
โอ้
ไอโปรแกรมถ่ายรูปกันของกันก็มี
ไอเวร
ย้ายฝั่งดิ
ข้าว แป๊บนึงรอกันกลางเข้า เออเออ เออแล้วอ่ะอืม
กด
รอแป๊บนึงดิ
เฮ้ย เข้ามา นี่ลอง อันนี้ตัวเล่นตัวอ้วนเลยนะเนี่ย
เนี่ย
เดี๋ยวอ้วก
เดี๋ยวอ่ะไม่ถึงครึ่งทาง ชัดชัด
มันสองคนเลยนี่หว่าแจ๋วดิ
ลบสี่สิบ
แทนพวกนี้แม่งลำลำบาก
Helmet protection.
ชัดเลยครับโปรมีดแล้วครับ โปรมีดแล้วครับสับวิยิกเลยอ่ะ มันเอาทุกโปรเลยเว้ย
โคตรเก่ง
แม่งทางให้ตายเลย
Helmet protection.